ตกหลุมเด้อ แม่ข่อยอะไรเงินนี่แม่ ไม่ดีบ่ แม่ข่อยอะไรเงินนี่แม่ แม่ แม่บุญ
มาแล้วจะมองย่างเลยย่างเลย
ราคาไหน
75 20 ความหักกันซ้ำบั้งไฟ ถ้าหางไปบ่ได้มันก็แพ้คือเก่า ขมปี๋ แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น 430 หวานเจี๊ยบ แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น เอื้อยมีผัวบักหล้าบ่สน บักหล้าสับสน ผัวเอื้อยคนใด บ่สมบักหล้าฮัก บักหล้าแพง เอื้อยไปให้เขาแทงจำมับ
ทำไม ทำไม
ก็แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น 350 ไหม
เฮ้ย มื้อนี้ข้างทาง มื้ออื่นน่ะข้างเธอ หวานเจี๊ยบ
เลิกงานแล้วกลับบ้านเด้อ บ่แม่นกลับไปหาคนเก่า
มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆ พอตั้งท่าสิลืม
ตาก็บ่ได้บอด เป็นหยังคือเบิ่งบ่ออกว่าเขาบ่ฮัก
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอ้ายไหวสั่น ใจแยกจากกัน ตอนเจ้าบอกเลิกกันสาย บ่ลิตน
เอ้ยครับ เอ้ยครับ สนามบั้งไฟคือยกเลิกตั้งแต่เช้าๆ พุ้น ป่านนี้ยังบ่ฮอดบ้านอยู่ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ อย่ามาจ้องขึ้นเบอร์โทรน้อง ไปอยู่แก่ได้เนาะ กลับบ้านเด้อครับ หวานเจี๊ยบ เอ้ยครับ เอ้ยครับ เอ้ยคือเก่งแท้เนาะ บ่พลาดจักงวด บ่ไก่จักงวด บ่ถืกจักโต บักหล้าคือสิได้กินทุเรียนเนาะ ขมปี๋
นิวเจริญ
แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น 400
ใส่เสื้อสีเขียวมาอย่างดีนะมื้อนี้